สวัสดีครับเพื่อนๆ พามาชมไก่สวยๆ
น้องมัน
ไก่ของป๋าจรูญนะครับ
แม่เดียวกัน
เป็นไก่นำเข้ามาตั้งแต่เล็กๆ แกบอกว่าซื้อมาตั้งแต่
โอ้ เจ๊เงินสด
ตัวเท่ากำปั้นนี่ครับ ตอนนำเข้ามานี่ก็สี่ตัว ทั้งตัวเมียตัวหนึ่ง ก็ตัวละ 600 อะครับ ตัวนี้นี่แม่นี่เป็นตัวกดนี่แม่เป็นลูกของบิ๊กกัฟนะครับ ส่วนตัวศีรษะนี่ก็เห็นแกบอกว่าสายเพชรดำ อายุตอนนี้ก็น่าจะ 6 เดือนกว่าๆ ครับ เป็นไก่ที่โครงสร้างโอเคเลยครับ ใช้ได้เลย
ก็สนใจเลย
ชนขวบก็น่าจะ 2.8 ได้
ยังไม่สนใจอยู่
แกบอกว่าอดใจรออีกหน่อยครับ ก็จะได้ซ้อมดูแล้วล่ะ น่าจะช่วงเกี่ยวข้าวพอดีอะครับ ภาพอาจจะไม่ค่อยคมชัดเท่าไหร่ เห็นแกบอกว่าเช็คก่อนครับ ถ้าเกิดผ่านก็ว่าจะเปิดแบ่งอยู่ครับ วันนี้ได้มาเล่นกับแกก็เลยถือโอกาสได้ถ่ายลงอัปเดตให้เพื่อนๆ ได้ดูกัน ขอบคุณครับผม